โอ้ เหยียบกันแท้ เหยียบกันแท้ เหยียบกันแท้แนวนี้ ร้อย ร้อยวับ
สบายดีเนาะ สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ้นสุวันนะพน CHANNEL เนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอ้นคือเก่าเนาะ ก็มื้อนี้เนาะอ้นก็สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับ อ่า การไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ลาวเนาะ เบิ่งภาพนี้แล้วก็ถือว่าคนลาวเนาะกำลังที่จะย้ายประเทศ เว้าง่ายๆเลย ย้ายประเทศ เตรียมตัวเฮ็ดพาสปอร์ตเพื่อจะไปเดินทางไปเฮ็ดเวียกอยู่ อ่า ประเทศไทยเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านของพวกเรานี่แหละ เป็นญ้อนหยัง อ่า คนลาวจึงจะต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย เจ้า ก็รู้ดีกันอยู่เนาะว่าตอนนี้สถานการณ์อยู่ลาวก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียด เพราะว่าภัยเงิน ภัยเงีนเฟ้อเนาะ เฟ้อหนักเลยล่ะ ก็จากคลิปที่ผ่านมาเนาะอ้นก็ได้ไปเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยน อ่า เงินกีบเป็นเงินบาทก็ถือว่าหนักเติบเนาะ ไปแลกตอนนั้น อ่า มันถูกอยู่ หนึ่งพัน บาท มันจะถูกอยู่ อ่า ห้าแสนกับสิบห้าพันเนาะ แต่ว่ามาตกมาวันที่ วันที่เก้าเดือนหกนี้เนาะ ก็เรตก็เปลี่ยนไปอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ก็จากเรต อ่า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าเนาะ ก็หนึ่ง อ่า หนึ่งบาทเท่ากับห้าร้อยกับสิบห้า สิบห้ากีบเนาะ แต่มาปัจจุบันนี้เนาะ วันที่ อ่า วันที่เก้าเนาะ เดือนหก อ้นอัดคลิปนี้เนาะ ก็จะเรตเงินก็มีการผันผวนอีกแล้ว ก็ญ้อนว่าเงีนเฟ้อขึ้นเนาะ ก็คือเรตปัจจุบันจะถูกอยู่ อ่า หนึ่งบาทต่อ ห้า ห้าร้อยกับสามสิบกีบเนาะ ก็คือพันหนึ่งต่อห้าแสนสามสิบพันเนาะ ไปเลอ่า อันนี้ก็อ้นก็ได้ไปว่าสิไปแลกเงินหั้นแหละ ไปแลกเงินอยู่อันอัตราแลกเปลี่ยนเนาะ แต่ว่าก็ล่าสุดเนาะ อยู่ อยู่ลาวเนาะ บ่มีเงินบาทให้แลกแล้ว เพราะว่าหยัง เพราะว่าอัตราเงิน เงินนำเข้าเนาะ เงิน เงิน เงินบาทเนาะ ก็คืออยู่ อยู่ อยู่ลาวก็คือเว้าง่ายหมดละ บ่มีให้แลกแล้ว ຊີ້ແຫຼະ ສະນັ້ນເນາະ คนลาวก็เลยจำเป็นต้องว่าเดินทางไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย เดี๋ยวเรามาเบิ่งภาพกันเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพอ่าคนลาวที่ไปต่อต่อแถวเนาะ เรียงคิวตั้งแต่อ่าสี่โมงเช้าเนาะ เพื่อจะมาเฮ็ดพาสปอร์ต เฮ็ดพาสปอร์ตเพื่อหยัง เพื่อว่าจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะ อยู่กรุงเทพเนาะ อันนี้ก็ต่อแถวยาวจนสุดเหยียดเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศ นี่เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ มาท่าคิวกันตั้งแต่เที่ยงคืนกันเลย เบิ่งคิวที่เท่าไหร่บู้นี่บ่มีการรับคิวอีกเจ้า <laughs> ฟุตบาทเต็มฟุตบาทเลย โอ้นอนท่ากันเลยคุณ อืม นอนท่าเลย อื้อหือ เป็นไผ่ที่คิวที่หนึ่งนี่ยกมือดู <laughs> คิวที่หนึ่งปอสิบสี่วะนี่ <laughs> โอ้ยค่อยมาอันเกือบตีหนึ่งนี่พูดที่เท่าไหร่บุนี่เนาะปอ
นี่แหละเนาะก็เป็นภาพสดๆร้อนๆเลยเนาะ ก็เห็นว่าพ่อแม่ประชาชนเนาะพี่น้องคนลาวคนเฮาก็ไปท่าตั้งแต่หนึ่งโมงเนาะ <laughs> ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงคืนนะสิบสองโมง บางคนไปแต่เก้าโมงของมื้อหนึ่งเนาะ เพื่อจะไปต่อคิวไว้เพื่อจะเฮ็ดพาสพาสปอร์ตในมื้อต่อไป ก็เห็นว่าบางคนนี่ก็เอาเสื่อเอาหมอนไปนอนท่าคิวเลย ก็นี่แหละเนาะ มันส่งผลสะท้อนย้อนว่าประเทศลาวเฮาเนาะกำลังที่เป็นประเทศที่ล่มละลายเนาะ เพราะว่าประเทศลาวก็เป็นประเทศที่ติดอันดับหกของโลกเนาะที่มีเงินเฟ้อหลายที่สุดในโลกเนาะ ก็หลายประเทศเนาะว่าจะเป็นประเทศซิมบับเว ประเทศหลายประเทศเนาะศรีลังกาเนาะก็ประกาศเป็นประเทศที่ล่มละลายย้อนว่าบ่สามารถอ่าแก้ไขสถานการณ์เงินเงินเฟ้อแล้วก็น้ำมันในประเทศได้เนาะ ตอนนี้ลาวเฮาก็กำลังประสบปัญหาก็คือขาดแคลนน้ำมันเนาะ แล้วก็ขาดแคลนกำลังทรัพย์ในการใช้หนี้ต่างประเทศเนาะ เพราะว่าประเทศลาวก็มีหนี้อ่า นี่ละเนื่องจากว่าการขาดแคลนเนาะ ขาดแคลนเงินตรา อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นหลายปัจจัยเนาะ เฮ็ดให้การเฮ็ดเวียกอยู่ลาวก็บ่สามารถตอบสนองรายได้ที่จะมาจุนเจือครอบครัวได้เนาะ เพราะว่าค่าครองชีพอยู่ประเทศลาวนี่ก็สูง และก็เงิน เงินเดือนของพนักงานเนาะ หรือว่าค่าจ้างรายวันก็ต่ำเนาะ ก็ประมาณขั้นต่ำประมาณล้านปลายล้านสองเนาะ ล้านสองล้านห้าเนาะ แล้วก็ถ้าคนที่อยู่ในตัวเมืองก็อาจจะรู้เนาะ อย่างอ้นเองก็เคยเช่าห้องอยู่ก็เดือนหนึ่งก็ค่าห้องก็เดือนหนึ่งก็หกเจ็ดแสนแล้วเนาะ ก็ประมาณถ้าเป็นเงินคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณพันหนึ่งพันปลายและพันสามประมาณนี้เนาะ ก็คือว่าแหละพี่น้องมันอยู่บ่ได้เนาะ มันจะหาเฮ็ดเวียกหยังแบบนี้ก็ฉะนั้นเนาะ มันก็เลยต้องแบบดิ้นรนเนาะ เพื่อจะเฮ็ดพาสปอร์ต เพื่อจะเดินทางไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ ว่าจะเป็นประเทศไทยบ่ หรือว่าออกไปประเทศเกาหลีเนาะ ล่าสุดก็มีรายงานข่าวมาว่าคนลาวก็หลั่งไหลกันไปเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีเนาะ เกาหลีใต้ เพื่อที่ไปขายแรงงาน เพราะว่าอยู่ลาวบ่มีอันจะกินแล้วพี่น้องเอ้ย กะนี่เนาะก็เป็นภาพสดๆร้อนๆเลย ต่อบางคนน่ะต่อแถวเป็น เป็นมื้อสองมื้อเนาะ หาข้าวหาน้ำไปกินอยู่หั้นกว่าสิได้เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ อ่า อย่างอ้นเองก็เคยไปเฮ็ดพาสปอร์ตคือกัน ก็ถ้าไปเป็นมื้อพู้นใด เป็นมื้อสองมื้อเนาะ มื้อนี้เนาะเราไปเอาบัตรคิวเนาะ แล้วเรานั่งท่า ท่าจนเบิดโมงน่ะ ท่าตั้งแต่เขาเข้าการแปดโมงเนาะ แล้วก็เขาเลิกการประมาณสี่โมงครึ่งเนาะ ก็ยังบ่ฮอดคิวเรา แล้วก็เพิ่นจะประกาศว่ามื้ออื่นเนาะค่อยมาต่อคิวใหม่ ต่อคิวใหม่เนาะ แล้วจึงได้เฮ็ด อ้นก็ใช้เวลาประมาณสองมื้อเพื่อสิไปเฮ็ดพาสปอร์ต ตอนที่อ้นเฮ็ดเนาะ ก็ยังบ่สถานการณ์ก็ยังบ่ร้ายแรงปานนี้ แต่ว่าตกมาปีสองพันยี่สิบสองนี่ก็สภาพการไปเฮ็ดพาสปอร์ตนี่ก็ถือว่ายุ่งยากหลายเนาะ ก็คือแต่ละคนก็ตื่นตัวที่จะไปเฮ็ดเพื่อว่าความอยู่รอดนะพี่น้อง ซี้ล่ะ
โอ้เหยียบกันแท้เหยียบกันแท้เหยียบกันแท้แนวนี้ ร้อยร้อยวับ
เจ้านี่ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งเหตุการณ์เนาะที่พอแต่เปิดอ่าการที่จะเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะก็แต่ละคนก็แล่นเข้าไปเลยเห็นบ่ ย้อนว่าแต่ละคนก็อยากฮีบเฮ็ดฮีบอ่าแล้วเพื่อจะเดินทางออกจากประเทศเพื่อไปเฮ็ดเวียกเนาะอยู่ต่างประเทศเพื่อนำรายได้เนาะมามาสร้างมาจุนเจือครอบครัวเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องก็มีความน่าเห็นใจเนาะ เพราะว่าสถานการณ์อยู่ลาวนี่ก็บ่ฮู้ว่าอ่าจะเป็นแนวใดต่อ ฉะนั้นขอไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศดีกว่าเนาะ เพื่อจะมีทางที่จะดีขึ้นเนาะ เจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ก็อ้นก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะสถานการณ์อยู่สปปอยู่สปปลาวเนาะ ก็มีความที่ว่าอ่าเศรษฐกิจตกต่ำหลายแล้วก็มีภัยเงินเฟ้อเนาะก็เฮ็ดให้คนลาวหลั่งไหลออกไปอ่าสู่ต่างประเทศคือประเทศไทยเนาะเพื่อจะไปเฮ็ดเวียกหาเงินเนาะ เพราะว่าอยู่ลาวนี่ก็ค่าแรงมันต่ำเนาะ แล้วก็ค่าครองชีพมันสูง ก็จะเป็นแบบใดต่อไปนั่นก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ